มางานสีดำนะครับที่อำเภอเขาพนมนะครับ สุราษฎร์นะครับ กับข้าวเต็มโต๊ะเลย ครัวครัว ครัวป้าคุย อืมอืมครัวป้า
นานา
อ่าครัวนาคุยครัวนาคุยครัวทรายนี่นี่นี่เออ
เรียกอาการดังตี
เออ
อืม
อืม เออ
จริงมั้งเลยนะ
แต่ที่แต่ว่าใบเลี้ยงใบเลี้ยงนะแต่ว่าของแค่นี้เองอะแต่ร้อยสุบ้านเราไม่ได้
ครับกินข้าวด้วยกัน
อ๋อมักก็ว่าถึงไปก็น้อง
ไปนี่ไม่ค่อยมั่น
อืม
ใบเลี้ยงแค่นี้
เดี๋ยวมั้ง
ความมันก็ไม่
มาแต่พูดนักเออ
ดูไปแต่ใส่ก็ไม่ได้
อ๋อนั่นแหละคุณไปอ้าวแล้วนั่นแหละคุณไปอ้าควายตาเซ่
มามาก็
อืมอืมอืม
ฮ่าไปไหนนั่นเขาเขากลับไปอยู่บ้านไม่ได้ไปอ่ะ
ออกครับ ออกครับอยู่บ้านอ่ะ
ไม่ครับไปครับไปกินไปเลี้ยงที่บ้าน
เออก็ไปเรื่องที่บ้าน
กลับไปกินไปเลี้ยงไงวะ
มีแผลแล้ววันนี้
โอ้ ตั้งระวงสิ
เอากระต่อดิ
ไอ้ผัวตาเทมเทงกับมั้ง
ต่อต่อ เอาต่อดิ
เออไอ้นั่นอะไร
เอาต่อ
โตตะเพือ
มัน
จะกินกับต่อ
ผักนอกครับผักนอก
ต่อนะ
โต
เอาพักต่อไม่รู้จักแล้วนาน
มาเดี๋ยวใจ
เดี๋ยวโอ้โห นี่
บอกออกมาอยู่นี่เดี๋ยวไม่รู้จักใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้จักแล้ว เลย เอาเลย
อืม
น้ำแข็งตรงนู้น
เอา อืม
โอ้น่าข้าวเวลเลยบ้างร้องมัน
อืม อืม
นั่นเลยมันข้าว
เออมันน่ะของแกมาช่วยเราได้หน่อยนะ
แต่ไม่เป็นไรนี่เลย ยำมะม่วงยำมะม่วง
อืม
เขาเลี้ยงคน
กาบรับ
รับทุนแล้ว
อืม
เออนั่นเลย
อืม
นี่
อืม
ได้เอาเลยครับ ผมจะกินมุก
ลูกต้อลูกต้อป่ะ
โอ้ อ่ะงั้นก็ไปนั่งกันแล้วนะ
ปีนี้
อืม
จริงๆแล้วนะจะไม่มีคนสู้รัฐที่เดิมอยู่นะบนนี้
อืม
มันต้องเสียกับโลกกันแล้วมั้ง
มันจะมีแต่คนนครอย่างเดียว
ยำมะม่วงนะยำมะม่วง
คนนครล้วนๆเลยบนนี้
ใส่มะพร้าวอร่อยมาก
คนมาจากนครล้วนๆไม่มีคนสู้รัฐ
อืม
มาเจมอยู่บนนี้ ไม่มีคนสู้รัฐที่เดิม
เอาคอนไปนะ
ก็ก็อยู่ก็เตอร์ปั่นว่านนั่นก็มันก็ยุ่งกับย่อมนะที่ตั้งย่อมตายก็ตายไม่เหมือนก็คือยุ่งมันเลยย่อม
แต่เหมือนเออเหมือนแต่บ้านเราบนขอบนฝันว่านบางมาดกว่านี้มันก็ไม่มีคนที่เดิมอะมีแต่คนนอกอยู่
เออ
คนนี้เหมือนกัน
ส่วนนี้มีประเพณีบุญบังไฟแล้วนะ
ของมี
ตัดแต่ว่าเดินปั่นว่านวันนี้ว่า ไม่จริง
คือ เจ้าภาพเลี้ยงเต็มที่นะเต็มโต๊ะเลย
แต่ละครไปมันย่อมย่อม
โอ้รวมกันไม่ได้จอด จะไม่คนบ้านเราเหมือนว่า
จะมาเขาไม่เราอยู่เขาขึ้นมันว่า หลับบ้านนะ
ที่ร้านนี่
เออเดี๋ยวนี้ เบิกเมื่อรวยกับว่าอย่างมาก่อนบ้านเรา
แต่สมัยกาแฟ
ไข่นกไข่นกกระทานะครับ
ยันจะเรียนอะไรก็ยุ
บอกว่า
บอกอ่อนนะกันกว่าก็หมายกับหมายปืนเดี๋ยวนี้ไปแล่แล้วบ้านแล่เร่
บ้านเขาลาวลาวเนี่ย
ดีฮะ
เรื่องเรื่องยาเดี๋ยวนี้
ผมว่ามีปืนแล้ว
ลาวลาวนี่นี่ห้างขวาเลย
ยุ่งก่อน
เรานักสอง
สารปรับสภาพดินปัตตภีห้าดาว ปรับปรุงบำรุงดินฟื้นฟูสภาพดิน เป็นมิตร ต่อสิ่งแวดล้อม